กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมเนี่ยจะมาตอบลุงชาดานะครับผมกับประเด็นคลิปที่ลุงเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับผมบอกว่าไทยกับกัมพูชาที่รบกันเนี่ยเป็นเพราะทักษิณนะครับผม ประเด็นแรกเนี่ยลุงชาดาบอกว่านะครับผม สังคมไทยเนี่ยต้องรู้นะครับผมว่าสงครามเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ในความคิดส่วนตัวของผมนะผมคิดว่าสงครามเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปตัดน้ำตัดไฟไปปิดด่านนะครับผมทหารเนี่ยไปปิดด่านชายแดนนะครับผมเรื่องเลยปูดขึ้นมาไงครับผม ว่ามีการตั้งบ่อนการพนันแล้วมีขโมงเขมรเนี่ยเข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยนะครับผมประเด็นแรกนะ
คนสองคน
ประเด็นต่อมานะครับผมลุงชาดาเนี่ยบอกว่า ต้นเหตุที่ทำให้คนตายเนี่ยอพยพพี่น้องเนี่ยอพยพไปมาเนี่ยเกิดเพราะทักษิณแล้วก็ไอ้ฮุนเซนนะครับผม ส่วนตัวผมนะทหารเนี่ยรบกัน พอเกิดประเด็นแล้วใช่ไหมพ่อแม่พี่น้องว่าทหารเขมรเนี่ยมันมาเอาแผ่นดินไทยมันลุกล้ำอธิปไตยไทยนะ เขาก็เกิดเหตุการณ์รบกันยิงกันนะครับผม มันไม่ใช่เป็นเพราะทักษิณครับผม คนตายนี่ก็เป็นเพราะ เขมรเนี่ยมันยิงคนไทยเข้าใจไหมไอ้ฮุนเนี่ยมันยิงคนไทย คนเลยตาย ฝั่งเขมรเนี่ยมันยิ่งตายเยอะนะครับผมโดนทหารไทยเก็บนะครับผม <laughs> แล้วประเด็นต่อมานะผมลุงชาดานี่บอกว่า คนชายแดนสองประเทศเนี่ยเขาไปมาหาสู่กัน ที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันเนี่ยเป็นเพราะทักษิณผมคิดว่ามันไม่ใช่นะครับผม พอเรื่องปูดขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมพอเรื่องปูดขึ้นมาเนี่ยบ่อนตามแนวชายแดนเนี่ยใครเป็นคนไปตั้งไว้ตั้งแต่ปีไหนปีพ.ศ.อะไร57หรือว่า58ครับผม ลองไปฟังลุงวีระได้นะครับผมจะได้รู้ว่าใครเป็นคนไปตั้งบ่อนนะครับผมให้เขมรเนี่ยมาตั้งบ่อนลุกล้ำดินแดนไทยนะมันไม่ใช่พ่อทักษิณนะครับผม คุณนี่โคตรมั่วเลยทักษิณอยู่ในคุกนี่คุณยังไปแบบกล่าวหาเขานะครับ <laughs> ถ้าพูดแบบนี้พูดลอยๆแบบนี้ผมก็พูดได้นะ บอกว่ามีนักการเมืองชั่วๆฝั่งไทยเนี่ยนะครับผมไปจับมือกับฮุนเซน พอฮุนเซนเนี่ยมันอัดคลิปเสียงอะไรใช่ไหมพ่อแม่พี่น้องแล้วมันส่งให้ฮุนเซนมันบอกว่ามันส่งให้คนประมาณ10กว่าคนน่ะ แบบพวกสสหรือว่าคนสนิทของฮุนเซนมันส่งให้หมดเลย แล้วมีนักการเมืองชั่วๆฝั่งไทยนะผมไปเอาคลิปเสียงมาเนี่ยเพื่อที่จะล้มรัฐบาลแบบนี้ได้ไหมครับ พูดอะไรต้องพูดให้ชัดเจนมีหลักฐานไม่ใช่ไปกล่าวหาคนที่อยู่ในคุกนะครับ พี่น้องยังจำได้ไหมพอเรื่องคลิปเสียงออกมาท่านนายกอุ๊งอิ๊งโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่คุณทักษิณไปขึ้นรายการเวทีของเนชั่นนี่แหละผมจำไม่ได้ว่าเวทีอะไรนะ แต่มีประเด็นหนึ่งที่พิธีกรถามคุณทักษิณผมว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกับฮุนเซน ขนาดคุณทักษิณยังตอบเลยว่านึกไม่ถึงนะครับผมว่าจะมาถึงขนาดนี้คือจะทำกับลูกสาวเขาได้ขนาดนี้นะครับผม คุณทักษิณยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะ คนไหนที่บอกว่าผลประโยชน์ MOU 44 เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องแบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัวเนี่ยมโนนะครับผมอย่างที่คุณชาดาพูดเนี่ยผมว่ามโนนะครับผม โยงไปถึงทักษิณโยงไปถึงคนที่อยู่ในคุกเขาไม่ได้เกี่ยวเลยนะ ยังไม่ได้ตกลงว่าจะแบ่งกันยังไงเลยเอาละเห็นไหม แล้วที่ว่าเรื่อง MOU 44 นะครับผมที่ผลประโยชน์ตามท้องทะเลเนี่ย เราไม่ใช่ว่าเราไม่เคยทำสนธิสัญญาแบบนี้กับประเทศอื่นนะครับผม มาเลเซียที่อยู่ติดบ้านเราเนี่ยฝั่งใต้เนี่ยก็ทำนะครับผม เอาผลประโยชน์เนี่ยจากท้องทะเลขึ้นมาแล้วมาแบ่งกันครึ่งต่อครึ่งนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่เคยทำนะครับผมเคยทำนะแต่พอเป็นกัมพูชาเนี่ยเริ่มมีปัญหาเริ่มเอาไปโยงมั่วนะครับผม คิดว่าสาเหตุที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยแล้วเรื่องปูดมาถึงทุกวันเนี่ย เป็นเพราะนักการเมืองชั่วๆนะครับผมที่แบบมีผลประโยชน์ตามแนวชายแดนแล้วก็ทหารบางคนบางส่วนนะครับผมที่ทำให้เขมรเนี่ยมาเปิดบ่อนได้ไงต้อง40กว่าปีนะ ไม่ใช่40กว่าปีสิคนเขมรเนี่ยมาอยู่40กว่าปีโดยที่ไม่ผลักดันออกไปนะครับผมก็คิดดูเองนะกันบ่อนตามแนวตะเข็บชายแดนเป็น100กว่าบ่อนนะครับผมไปฟังคุณวีระได้นะ ไปโยนขี้ทักษิณถ้ารัฐบาลจัดการไม่ได้ก็ควรยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ให้รัฐบาลใหม่มีอำนาจเต็มเนี่ยมาทำการแก้ไขปัญหาต่างๆตามแนวชายแดนนะครับผมไม่ใช่รัฐบาลเสียงข้างน้อยแบบนี้นะ ผมเห็นลุงพูดเนี่ยแบบเป็นตุเป็นตะเกี่ยวกับเกาะกงเกาะกูดมีน้ำหมอกน้ำมันทักษิณจะไปเอาผลประโยชน์กับฮุนเซนโอ้ยไปถึงขนาดนั้นอ่ะคิดดูดิพ่อพี่น้อง มันแบบไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยนะแค่พูดลอยๆ เชื่อมโยงกัน เหมือนที่สลิมเขาเชื่อมโยงนั่นแหละตาม TikTok นี่ก็เยอะแยะท่านผู้ชมก็ไปหาลองมาฟังแล้วใช้สมองพิจารณากันได้นะครับผม สุดยอดจริงๆนะ ยอมใจพวกคุณจริงๆเลย คลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากผมแค่อยากมาตอบโต้คุณชาดาเล็กน้อยนะครับผม ถ้าคุณพูดแบบนี้คุณต้องมีหลักฐานและให้ความเป็นธรรมแก่เขาด้วยนะไม่ใช่พูดลอยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ